อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในคลิปที่ 2 แล้วในวันนี้วันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะครับในช่วงเช้านะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลมาจากชุดตัดล่างเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับเลขวิ่ง@หม่ำและเลขเด่นบนเซียนท่าทรายในวันนี้ก็มาเร็วพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าหลายงวดเลยนะครับก็จะมาประมาณ 4-5 โมงเย็นเนาะแต่ในงวดนี้ก็มาเร็วมากๆนะครับก็จะมา อัปเดตให้ทันทีนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากกุมารสร้างบุญด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เด่นล่างแอดเก้นะครับให้มาที่เลขเด่นล่าง 7 5 6 และ 0 นะครับผมในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี้นะครับ ก็ส่วนตัวแอดก็ชอบ 8 และชอบ 5 เนาะนะครับก็มารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเก้นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุด 3 ตัว ตรงโต๊ดหวยพม่านะครับซึ่งเจ้านี้ก็ให้เข้าจริงแต่แอดก็ไม่ได้นำมาแบ่งปันให้เนาะก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะแต่ในงวดนี้ก็เห็นข้อมูลนะครับก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เช่นเคยนะครับ งวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะครับผมให้เข้า257 เข้าโต๊ดบนนะครับบนออก725นะครับมาในงวดใหม่นี้หวยพม่าให้มาทั้งหมดนะครับ ให้มาตามนี้ตั้งแต่091จนถึง975นะครับก็ให้มาตามนี้ชุด ตรงโต๊ดบนนะครับหวยพม่าใครที่ติดตามของเจ้านี้เดี๋ยวก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหวยพม่านะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาจากชุดสรุปบนล่างนะครับชุดสรุปบนล่างแอดทอนนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมาให้มาที่ล่างไปขึ้นบนนะครับ ก็ขึ้นบน52เป็นตัวกลับด้วยนะครับมาในงวดใหม่นี้ใครที่ยังตามของแอดทอนอยู่นะครับจะมีเลขวิ่งบนเด่น2รอง4นะครับเด่น2รอง4ก็จะมีชุด2ตัวบนนะครับทั้งหมดนะครับ10ชุดด้วยกัน30 32 34 33 29 22 40 42 44และ49นะฮะชุดเน้น30 32 22และ42นะครับ แล้วก็ชุด3ตัวบนมาที่8 30 8 32 8 34 922 940และ942นะครับชุดสรุปล่างมาที่เลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งล่าง8นั่นเองนะครับ ชุดล่างให้มาที่80 81นะครับ82 03และ85นะครับในงวดนี้ใครที่ติดตามของชุดสรุปบนล่างแอดทอนก็มารับเอาไว้ลุ้นกันต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดทอนนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขเด่นหน่วยบนแอดลาลาเนาะก็มีบางท่านที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันอยู่ก็จะมาลงให้ตามคำขอนะครับงวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลักหน่วยบนจะเป็น5นะครับบนออกมาที่725มาในงวดใหม่นี้1สิงหาคม2564จะมีเด่นหน่วยบนนะครับ3 5 6 9และ0 6 5หลักด้วยกันในงวดนี้นะครับเอาละใครที่ขอเข้ามาก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นหน่วยบนแอดลาลานะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแนวทางสุดปี๊ดนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ดังใน TikTok นะครับดังใน TikTok งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้เข้า70นะครับเป็นชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับมาในงวดใหม่นี้ใครที่ขอเข้ามานะฮะงวดประจำวันที่1สิงหาคม2564มีชุด3ตัวบน3ชุด0 205 207และ775นะครับ2ตัวบนล่างมาที่75 57 70และ07นะครับซึ่ง70และ07ก็ยังให้มาอยู่ในงวดนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสุดปี๊ดนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับซึ่งก็เป็น10เลขขายดีประจำงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับให้เข้า25นะครับเข้า25 2ตัวบนนะครับ มาในงวดใหม่นี้ 1 สิงหาคมก็จัดอันดับเลขขายดีให้แล้วแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับมาทั้งหมด 10 อันดับเนาะจะมี 28 49 89 88 59 64 69 79 58 และ 65 10 เลขขายดีตามลำดับในงวดนี้นะครับแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขขายดีประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผมกับแนวทางของกุมารสร้างบุญนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาถ้าใครแปลได้นะครับซึ่งแอดก็แปลส่วนตัวแอดเนาะก็จะแปลคนแก่ได้ 9 นะครับปลาก็จะเป็น 8 ส่วนหัวหอมก็จะแปลเป็น 6 และ 5 ก็เข้า 5 เด่นบนนะครับมาในงวดใหม่นี้ก็จะมีปัญหาให้มาแกะอีกแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาว่านกกระจาบคาบปลามาหนึ่งตัวแต่ไม่รู้ว่าคาบหัวหรือคาบหางนะฮะก็เป็นคำปริศนาที่จำกัดความมาให้ในงวดนี้กุมารสร้างบุญนะครับ และกุมารสร้างบุญก็ได้มีชุดจับคู่ตัวเลข2ตัว มา2ชุดเนาะ76 และ 86 ในงวดนี้นะฮะหรือว่าถ้าใครสามารถที่จะแปลได้นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากปัญหากุมารสร้างบุญนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของชุดจับคู่จากทั้ง2สำนักนี้จะมาจากเลขเด่นเขยเหนือรูปแบบนางกวักและเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับซึ่งจะใช้หลัก10ของเลขเด่นเจ้าสัวพันล้านและจะใช้หลักหน่วยของ เด่นล่างรูปแบบนางกวักเขยเหนือ งวดที่ผ่านมานะครับผม ก็ให้เข้า70 2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับเอาละมาในงวดใหม่นี้1สิงหาคมก็ มาจับคู่ได้16ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่31จนถึง98นะครับผมให้มาตามนี้เลยใครที่ชอบของ2สำนักนี้มาจับคู่กันก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นทั้ง2อาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันเลยกับข้อมูลที่หลายคนต้องการหรือว่าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากเลขเด่นบนเซียนท่าทรายและเลขวิ่งของแอดหม่ำนะครับซึ่งทั้ง2สำนักนี้ก็จะมาพร้อมกันทุกๆงวดเลยแต่หลายงวดที่ผ่านมาจะมาช่วงประมาณเย็นๆแต่ในงวดนี้นะครับจะมาช่วงเช้าก็มาเร็วพอสมควรในงวดนี้จะมาลงให้เร็วเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้ทั้ง 2 อาจารย์ท่านนี้เลขเด่นบนเซียนท่าทรายให้เข้า 2 หลัก 10 ของ 3 ตัวบน และก็นอกจากนี้เข้า 5 และ 7 หลักร้อยและ หลักหน่วยบนเช่นกัน และให้เข้า 7 หลัก 10 ของ 2 ตัวล่างด้วยนะครับเอาละมาในงวดใหม่นี้ 1 สิงหาคม 2564 มีเลขเด่นเซียนท่าทราย 8 และ 4 8 รอง 4 เนาะแล้วก็เลขวิ่ง@หม่ำนะฮะให้มาที่ 4 และ 6 นะครับเอาละใครที่ชอบของทั้ง 2 อาจารย์ท่านนี้มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนเซียนท่าทรายและเลขวิ่งของ@หม่ำด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากชุดเจาะบนล่างเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเจาะเข้า 2 ตัวบน 25 นะครับมาในงวดใหม่นี้นะครับก็ตัดจากชุดเต็มล่าง เหลือทั้งหมด 15 ชุดเน้นๆเนาะ มีเด่นล่าง 2 4 และ 8 เด่น 2 จะมี 2 1 2 3 2 4 2 5 2 8 2 9 เด่น 4 จะมี 4 1 4 3 4 5 4 8 4 9 และเด่น 8 จะมี 8 1 8 3 8 5 และ 89 นะครับเอาละใครที่ชอบของชุดตัดล่างเทพบันลือก็มารับเอาไว้ตามต่อ ลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบันลือสุขันเทพนะครับ